และพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ถีบออกไปล่ะภูมิใจไทยครับ อธิบายไม่ไว้วางใจก่อนครับ <laughs> มันอยู่ในมันสมองของท่านทักษิณอยู่แล้วครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ เขาจะไว้ทำไมแล้วไว้ทำพ่อเหรอครับ นะ ดูสิครับมันตีมันดีตกไปกี่ฉบับแหละครับ ถ้าเป็นรัฐบาลเป็นนะพรรคร่วมรัฐบาลถ้ามึงนะครับ นะ ถ้ามึงมีอคติอย่างนี้นะครับต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยต่อพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองครับ มึงไม่ไว้ใจไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ นะรัฐบาลประเทศไหนมันจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ ขัดแข้งขัดขากันครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่เอาไว้หรอกครับ เอาไว้ทำไมล่ะครับ นะเพราะว่ายังมีดาบสั้นอยู่อุ๊งอิ๊งนี่นะครับ นะ อาจจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ครับ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันหมดสภาพแล้วครับ นะ กระท่อมกัญชาหมดสภาพแล้วนะครับต้องเข้าใจนะครับ โดยเฉพาะอุ้มสวนี่นะครับ เห็นหรือยังครับ นะอยู่เบื้องหลังครับลงทุนไปตั้งแปดร้อยล้านนะครับ นะกับสวร้อยสี่สิบคนเนี่ยเห็นหรือยัง ร้อยแปดร้อยล้าน นะไปฟังครับหลายๆสื่อที่เขาพูดมาเนี่ยครับ แม้แต่ไอ้นะครับสมชายแสวงการเนี่ยมันยังทนไม่ได้นะ มันยังทนไม่ได้เลยครับมันยังออกมากระทืบเลย นะครับนะเพราะว่าบางบางอำเภอเนี่ยครับต้องสองหมื่นเพราะว่ามันหายากไงคนที่มาสมัครเนี่ยมันหายาก นะครับเป็นสองหมื่นครับนะ เพื่อที่จะได้สวร้อย นะครับ ร้อยสี่สิบคน เห็นภาพไหมยังเขายัง นะครับผมไม่ได้ชื่นชมนะแต่ผมเห็นว่าข้อมูลของ ของนะครับแต่ละสำนักสื่อเข้ามาเนี่ยครับมันจะอยู่ได้ยังไงครับ อ่า เอาแค่มันไม่ตัดไฟมันก็นะครับ <laughs> มันก็หมดสภาพแล้วครับ ไม่ได้เกิดครับสมัยหน้ายุบสภาเพื่อไทยก็ได้เปรียบ มันต้องซิงไหวซิงพริบครับอย่ากระพริบตาครับ อย่าไปคิดว่าละครนะครับเพื่อไทยนะครับ ผมยังเชื่อมั่นอยู่ครับว่ามันเป็นยุทธวิธี ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการที่จะขับเคลื่อน นะ เพราะว่าถ้าไปทำผิวผามเนี่ยมันไม่ได้ครับ นี่แหละครับผมถึงว่า รัฐบาลเบี้ยหัวแตกมันก็เป็นอย่างนี้ครับมันทำอะไรไม่ได้ นะ พี่น้องภาคใต้ชอบจังครับกระท่อมกัญชาเป็นไงล่ะครับ เน่าเฟะไหมล่ะครับเน่าไหมล่ะ สภาสูงครับเห็นไหมครับ เอาสภาสูงแบบนี้นะครับมากลั่นกรองกฎหมายมาแก้กฎหมายมาเอากฎหมายมาใช้ นะครับ กับ คนทั้งประเทศได้ยังไงครับ ที่มามันก็เทาๆครับซื้อเสียงกันเข้ามาอย่าง โกงกันเข้ามาอย่างนี้ครับอ้างยี่ซ่องโจรอย่างนี้เข้ามานะครับมันเข้ามามันก็กอบโกยอย่างเดียวนะครับในเมื่อมันลงทุนมาแล้ว แล้วอีกอย่างมันไม่เกี่ยวข้องครับมันกลุ่มคนสี่หมื่นคนครับ ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนแม้แต่คน ประชาชนคนเดียวก็ไม่ได้เข้าไปเลือกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพวกมันครับ นะ เป็นกลุ่มคนสี่หมื่นคนครับนะไม่เกี่ยวกับประชาชน นะ ไทย บี ที เอส นะครับไอยุนไอยองนะครับ นะไอยุนไอยอง <laughs> เออ มึงหัดนะครับ เห็นหัวประชาชนบ้าง เวลามีปัญหาปั๊บมึงต้องเอาไอ้จตุพรเอาไอ้เจตมาครับบิดามึงเหรอครับ กูถามหน่อย นะ ช่องไทย บี ที เอส ครับ คนพวกนี้เป็นพ่อของพวกมึงเหรอครับ มึงเอามาออกทำไมล่ะครับ กูดูคอมเมนต์เขาแล้วโอ้มีแต่คนด่าพวกมึง มึงไม่อายเลยครับรายการตอบโจทย์ไอ้ควาย นะ มันไม่ใช่ช่องส่วนตัวของมึงนะเป็นเงินภาษีของประชาชนครับ นะ มันเป็นเงินภาษีมึงเอาไปออกทำไมล่ะครับ นะมึงเอาไปออกทำไมคนไม่มีราคาอย่างนั้นครับ นะ มึงเอาไปออกเพื่ออะไรครับ นี่แหละครับสื่อ นะครับสื่อขี้ข้าสื่อทาสครับ นะทาสของไอ้ลิ้มครับ บิดามึงยังเจ๊งเลยครับไอ้ลิ้มยังเจ๊งเลย นะก็เพราะว่าพวกมึงเนี่ยครับ ไม่เห็นหัวประชาชนไงครับ ประชาธิปไตยมันไปไม่ได้เพราะมีสื่อเร็วๆสื่อชั่วๆอย่างนี้ สื่อขี้ข้าสื่ออีแอบ นะไม่เคยสนับสนุนครับ นะ ไม่เคยสนับสนุนรัฐบาลที่มาจาก ประชาชนมีสร้างผลงานให้กับประชาชนครับ มึงหูหนวกตาบอดเลยครับ นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยมึงหูหนวกตาบอดเลยเหรอ มึงไม่เห็นผลงานเขาเลยเลย ปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์ครับ นะรัฐบาลบิดาพวกมึงเชียร์มันปราบไหมล่ะสิบปีกูถามหน่อย นะ มึงเอาเหี้ยเหี้ยควายควายไปออกได้ยังไงกูยังถามมึงอยู่ครับ นะ ถ้าเป็นกูกูอายเว้ยกูไม่กล้ามันมาออกหรอกมันประเทศ ไม่มีทางออกครับ เดี๋ยวก็เอาปริญญาไปปริญญาเทวานฤมิตกุลอย่างนี้ เดี๋ยวก็เอาไอ้เจิมศักดิ์ไปออกนี่ควายทั้งนั้นครับ <laughs> เอาควายไปออกครับแล้วคนมันจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะครับ นะสื่อควายทั้งนั้นแหละครับทำแบบนี้ครับ นะ ควายทั้งนั้น นะไอ้ก่อเกียรติกันเทอร์และไอ้ควายนี่ก็สลิมตัวพ่อเลยครับไอ้ยองไอ้ยุนอย่างนี้ นะทำไมกูจะไม่รู้จักพวกมึง พวกมึงไปอยู่ที่ไหนก็เจ๊งครับ นะแล้วมายึดนะครับช่องเก้าพวกมึงก็ยึดทุกวัน เห็นไหมครับอสมทพวกมึงก็ยึดครับ นะเห็นหรือยัง ไทย บี ที เอส เป็นของประชาชนครับเงินภาษีประชาชน นะครับที่ต้องจ่ายนะครับให้พวกมันแดกครับครอบครัวมันแดก แต่มันไม่สำนึกในข้าวแดงแกงร้อนกับประชาชนครับกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาครับ ถ้ามึงทำมึงอย่าทำดีกว่าครับปิดไปเลยครับไม่มีประโยชน์ครับ เพราะประชาชนเขามีทางเลือกเยอะแล้วครับ นะแต่นี่มึงเป็นการผลาญเงินภาษีประชาโกงประชาชนครับ นะโกงประชาชน เพื่อเอานะครับเอาคนที่เหี้ยควายไปออก นะครับทีหลังมึงนะครับมึงต้องคิดมึงต้องทบทวนครับ นะถ้ามึงอยากจะอยู่มึงก็ทบทวนครับ พี่น้องประชาชนเขาด่ามึงทุกวันครับโดยเฉพาะกูกูก็ด่าครับ กูด่าเพื่อชาติครับ นะมันรู้ได้ยังไงว่าไม่ ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจ คนที่เขาเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยครับอย่าลืมนะ นะครับแป้งนาโนดยังโดนเกมมาแล้วนะครับจากอินโดครับ ก็เพราะว่าท่านนะครับนะทวีสอดส่องไม่ใช่หรือครับ นะที่ทำได้ขนาดนั้นครับเขาจะมึงคิดว่าเขาไม่รู้กฎหมายเลยเหรอครับ นะเขามึงคิดว่าเขาโง่เหรอครับ คนที่เป็นคนที่มีดีกรีไปนั่งรัฐมนตรีเขารู้ครับ ถ้างั้นเขาไม่ทำเลยท่านภูมิธรรมอย่างนี้เขาก็มีความรู้ครับ นะเขาก็มีความรู้เขาต้องการให้มีทางออกของประเทศครับ แล้วเอาสวเน่าๆอย่างนั้นนะครับไปอยู่สภาสูงได้ยังไงครับ พวกนี้มันต้องเอามานะครับเอามาลดน้ำสภาครับลดน้ำดอกไม้นะครับสภา นะครับไปขัดส้วมในสภาอย่างนี้ครับพวกเน่าๆอย่างนี้ เอามันมามานั่งตีตีตกตีตกกฎหมายได้ยังไงครับ กฎหมายพรบกลาโหมมันก็ตีตกนะครับ นะเห็นหรือยังโดยเฉพาะกกตไอ้แหวงครับ ไอ้แหวง <laughs> มึงฟังกูไอ้น้องแหวง นะ ไปดูครับมันทำทำขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับท่านผู้ชม ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา รัฐธรรมนูญที่พวกมันเขียนขึ้นมาด้วยนะครับขัดรัฐธรรมนูญครับมาตราไหนครับ สองหนึ่งห้าไปดูครับ มาตราสองหนึ่งห้าในรัฐธรรมนูญนะครับฉบับโจรกบฏปล้นชาติครับ ผมให้ราคาแค่นั้น นะ ธรรมนูญ อาจารย์นิวเรียกธรรมนูญครับไม่ใช่ไม่เรียกรัฐธรรมนูญ เพราะว่าถ้ารัฐธรรมนูญมันต้องมาจากประชาชน นะ มาตราสองหนึ่งห้าครับองค์กรเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับทำหน้าที่อิสระ นะครับ กล้าหาญ ปราศจากการครอบงำใดๆเห็นหรือยังครับ การทำหน้าที่ขององค์กรอิสระนะครับสุจริตเที่ยงธรรม นะครับ สุจริตเที่ยงธรรม ปราศจากการครอบงำใดๆครับ นะปราศจากการครอบงำใดๆเห็นหรือยังครับ <laughs> ไอ้แหวงมึงทำอะไรอยู่ตอนนี้ กูถามกูถามแล้วนะไอ้แหวง นะ ซื่อสัตย์ นะครับซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่ประจักษ์ครับ ไม่สองมาตรฐานไม่เลือกปฏิบัติ ควายแหวง นะกฎหมายที่พวกมึงเขียนขึ้นมาเองมึงยังกล้าละเมิด ยังทำขัดกฎหมายได้ขนาดนี้จะเอามันไว้ทำไมล่ะครับท่านผู้ชม นะ เห็นหรือยังครับ ที่มันดองเรื่องไอ้ศักดิ์สยามไว้ก็ตรงนี้ครับยุบพรรคกระท่อมกัญชานี่ครับ ถ้ามันส่งศาลศาลยุบแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะศาลพวกมันก็นะครับศาลของ พวกกบฏสามปอตั้งครับ เพราะว่าพรรคกระท่อมกัญชานี่ก็ไปเป็นนั่งร้านให้นะครับพวกกบฏสามปอตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยุบหรือไม่ยุบนะแต่หน้าที่ของกกตมันต้องยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ในมาตราเก้าสิบครับพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญครับ เห็นได้ยังครับไอ้แหวงมึงอ่านดูดีครับสองหนึ่งห้านะ <laughs> กูจัดให้แล้วครับ เห็นหรือยังครับ อาญาด้วยนะครับอ้างยี่ซ่องโจรครับเพราะไปร่วมกับพวกนะครับ หัวนะครับ นะ หัว นะครับ นะ หัวสวเห็นหรือยังครับถือว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดหรือไม่ครับดูเลยครับไอ้แหวงมันจะโดนตรงนี้ นะโอ้มันไม่ทำอะไรเลยครับ นะ มันไม่ทำคนที่ยื่นไปมันตีมันดีดออกหมดครับมันไม่เอา เห็นภาพหรือยังครับ ว่าไอ้แหวงเนี่ยครับสมรู้ร่วมคิด กับสวครับ นะ <laughs> อังยี่ซ่องโจรพวกนี้ครับ มึงไปไม่เป็นแน่แหวงทั้งคณะมึงเนี่ยนะ ไปไม่เป็นครับงานนี้ผิดทั้งรัฐธรรมนูญครับ นะ เห็นหรือยังครับถ้ามึงทำหน้าที่นะครับขัดกับสองหนึ่งห้าครับ นะเห็นหรือยัง ผิดทั้งรัฐธรรมนูญผิดทั้ง นะครับ กฎหมายอาญาครับอ้างยี่นี่ถือว่าเป็นเป็นนะครับ ถือว่าเป็นสมความนะครับสมคบคิดนะครับ กับแก๊งสวร้อยสี่สิบตัวครับ หัว นะครับ นะโกง นะครับโกงกันเองในสี่หมื่นคนประชาชนไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเพราะว่าประชาชนไม่มีส่วนร่วม นะนี่แหละครับรัฐธรรมนูญที่ ไม่ได้มาจากประชาชน นะ มันมองข้ามประชาชน มันดูถูกมันเอาเปรียบประชาชนครับคนกลุ่มนี้ถ้ามันเอา นะครับไม่ได้เปรียบประชาชนมันก็ลากรถถังเข้ามานะ ถ้ามันได้ไม่ได้เปรียบประชาชนมันจะลากรถถังออกมา พวกควายควายพวกชาติหมาพวกนี้ครับ นะ มันทำเหมือนกับประเทศนี้เป็นของโคตรพ่อโคตรแม่มันครับ นะ คนเดียวครับ ปฏิรูปการเมืองโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเป็นอย่างนี้แหละครับ ทำประเทศของกู ถึงขนาดนี้เลยอายไปทั่วโลกครับ นะสว หัวครับ นะสวเลือกกันเองกูก็อายพออยู่แล้วยังมาโกงกันเองอีกครับ นะยังไม่ซื้อเสียงกันเองครับในห้าหมื่นคนนะครับไม่ได้ซื้อเสียงประชาชน ในสี่หมื่นคน นะ นี่แหละครับคนไทยต้องตื่นรู้นะครับ